สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 26 มีนาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกัน วันนี้นะครับมากันแบบ stream สดซะหน่อยนะครับสาเหตุไม่ได้มีอะไรมากเลยครับวันเสาร์ขอนอนตื่นสายนิดนึงซึ่งสายมาก ตื่นไม่ไหวจริงๆครับวันนี้แบบตื่นเวลาปกติไม่ไหวก็เลยโอ้โห ตื่น 9 โมงฮะ <laughs> กว่าจะเตรียมอะไรเสร็จก็ 10:21 อ่ะตอนนี้ก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับทิศทางของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์จากพอจอยมาฝากกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงข่าวที่ลิเวอร์พูลยังมีความสนใจในตัวของบิสซูม่าแล้วก็เรื่องราวของเจอร์ราร์ดครับเดี๋ยววันนี้ฮะจะนำทัพตำนานลิเวอร์พูลเจอกับตำนานบาร์ซ่าเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศในการซ้อมมาฝากกันด้วยโอ้โหเห็นแล้วแบบโคตรคิดถึงเลยนะฮะตำนานแต่ละคนอ่ะก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเรียลแฟนนะฮะ ทัวร์ดูบอลต่างประเทศนะครับทัวร์ดูบอลอังกฤษ มีหลากหลายแพ็กเกจนะครับไม่ว่าจะเป็นนัดชิง UCL คือตอนอันนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะว่าลิเวอร์พูลจะเข้าชิงไหมแต่ถ้าเข้าชิงเนี่ยโอ้โหค่าตั๋วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300,000 แน่นอนนะครับแบบรวมทุกอย่างแล้วนะสนใจก็ลองจับจองพื้นที่กันได้ก่อนเลยรวมไปถึงเกมแดงเดือดครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะถ้าใครอยากไปอันนี้ต้องด่วนหน่อยนะฮะนี่ 15-22 เมษายนสนใจลองสอบถามได้เลยนะครับไปที่ add ไลน์นะฮะของทางเรียลแฟนเห็นไหมครับด้านล่างมุมขวา add ไลน์เรียลแฟน789แล้วก็เบอร์โทรตามที่ในภาพเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะฮะรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น ต่างๆนานานะฮะแล้วก็ที่กรุงเทพ นะครับมีหลากหลายสาขาเหลือเกินนะครับโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับนี่ส่วนสาขามี8สาขาดังต่อไปนี้ อ่ะมาลุยกันเลยครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ ขออนุญาตเดี๋ยวเปิด ภาพขึ้นมาก่อน มาฮะ ทักทายทุกๆคนนะครับ โอเค เริ่มต้นกันเรามาดูกันที่อียิปต์ก่อนไหมเมื่อวานนี้ โซนแอฟริกานะครับอียิปต์เล่นเกมฟุตบอลโลก ในรอบเพย์ออฟนะครับเจอกับเซเนกัลฮะก็คือ ซาร่าเจอกับมาเน่นั่นเองในเกมเล็กแรกนะเดี๋ยวเล็ก2เนี่ย เว้นหน่อยเดี๋ยวก็เตะกันต่อภายในสัปดาห์นี้แหละนะครับเดี๋ยวได้รู้แน่ใครจะได้ไปบอลโลกแต่ว่าเล็กแรกครับเป็นอียิปต์ที่เล่นในบ้านครับแล้วก็เอาชนะ เซเนกัลไปก่อน 1-0 ซาร่ามีส่วนด้วยนะฮะลูกนี้สอดเข้ามาแล้วก็ยิง ติดเซฟและบอลน่ะเซฟก็ไปโดนคานแต่บอลตกลงมาโดนกองหลัง <laughs> ของทาง เซเนกัลเข้านะครับคนที่ชื่อว่าซาลิซูซิสเนี่ยนะ ก็ ทำให้ได้ความได้เปรียบไปก่อน1ลูกครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อในนัดที่2โอ้โหแต่ดู passion ของซาร่านี่คือมาเต็มจริงๆนะฮะเมื่อวานนี้ นะสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์นะฮะมีคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเหรอ
เฮียบอกแล้วว่าเข้าแล้วออกใหม่
ใครที่ไม่ได้ยินเสียงเข้าแล้วออกใหม่นะบางทีมันอาจจะแค่รวนๆอย่าเพิ่งไปตกใจอะไรลองเข้าแล้วออกใหม่แต่ว่าส่วนใหญ่เสียงปกติใช่ไหมเสียงปกติพิมพ์เบอร์10มาหน่อยในเบอร์ซาร่าในทีมชาติมาแล้วกันนะครับผมจะได้ทราบโอเค จากเรื่องราวของทีมชาตินะฮะมาดูกันที่ เกี่ยวกับ รอบรองชนะเลิศ FA คัพกันหน่อยเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเราจะเดินทางกันยังไงแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดเนี่ยทาง FA นะครับหรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ยังยืนยันนะครับว่ายังไงก็เปลี่ยนสนามเวมบลีย์ไม่ได้แบบจะให้ไปเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นสนามที่ใกล้กว่าไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องของสัญญานั่นแหละแต่ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาพร้อมช่วยนะ FA <laughs> บอกพร้อมช่วยด้วยการให้ รถ ฟรีเลยเดี๋ยวจ้างรถฟรีให้ไปรับไปส่งเลย ของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ให้ทีมให้รวมกันอะ100คันก็คือทีมละ50คันนั่นแหละ โอ้โหจากภาคเหนือลงมาลอนดอนนี่ไกลโคตรเลยนะ ไกลโคตรๆฮะ คือแกจะให้ นั่งรถบัสมาซึ่งจะเป็นการการันตีว่า จะมีแฟนบอลลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ในสนามอย่างต่ำ 5,000 คนทั้งที่ความจุใน 80,000 นะแต่จะ เอาอย่างนี้จริงเหรอ FA คือแก FA เลือกจะช่วยด้วยมาตรการนี้แต่นั่นแหละครับนักข่าวอย่างเดวิดแมดด็อกนะฮะก็ออกมาวิจารณ์นะฮะว่าโอ้โหไอการที่ว่าจะมาช่วยรถบัสฟรี100อันเนี่ยจริงๆไม่ช่วยซะดีกว่า คุณไม่คิดถึงเรื่องการเดินทางเลยแบบจากภาคเหนือลงมาข้างล่างอ่ะมัน ไม่คิดว่าแฟนบอลจะเหนื่อยเหรอ อย่างนี้ไม่ต้องช่วยก็ได้นะคืออารมณ์แบบอะไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ พูดยากครับแล้วมันมาเผอิญพอดีที่ว่า รถไฟสายหลักของประเทศ รถไฟด่วนนะทำไมถึง มาซ่อมพอดีในรอบรองชนะเลิศ มาซ่อมพอดีเลยก็เลยทำให้เนี่ยมันไม่มีรถไฟเดินมาไงปกติเขาจะใช้รถไฟเดินทางกันจะสะดวกกว่าเร็วกว่า นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อฮะ นะ26 มีนาคมก็คือวันนี้ตามเวลาเมืองไทยเนี่ยก็คือ 4 ทุ่มบ้านเรานะครับถ่ายทอดสดเนี่ย หลายๆคนถามเข้ามามีถ่ายทอดสดไหม ไอที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยแหละฮะก็คือมันเป็น ถ่ายทอดสดทาง Facebook ของ Liverpool FC นะครับแต่ว่าเหมือนกับเขามีค่าตั๋วว่ะ คนละ59 บาทเท่านั้น นะ ใครอยากดูเกมนัดนี้59 บาทนะครับ มันคงมีวิธีซื้อแหละเนี่ยกด แอสเซทไปมันก็น่าจะมีการแบบสั่งซื้อนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนที่มันไลฟ์สดนะเราก็มาดูใน เพจของ Liverpool FC นี่แหละใน Facebook นะ แล้วมันน่าจะมีขั้นตอนในการจ่ายเงินอยู่หักผ่านบัตรหรือหักผ่านอะไรผมก็ไม่ทราบละผมก็ยังไม่ได้กดซื้อแต่ว่าหรือเพื่อนๆจะไปซื้อล่วงหน้าได้เลยเนี่ย นะลองเข้าไปดูนะ59 บาทเท่านั้นค่าตั๋วดูอ่ะก็ จัดกันไปฮะทีนี้มาดูกันที่โอ้โหสิ่งที่เราคิดถึงกันดีกว่านะคือภาพบรรยากาศ โอ้แค่ได้เห็นเจอร์ราร์ดไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมไหม แค่ได้เห็นเจอร์ราร์ด เขาใส่เสื้อลิเวอร์พูล ลงซ้อม แค่นี้ก็ฟินแตกแล้วดูดินี่ยังไม่นึกถึงว่าวันหนึ่งแบบเจอร์ราร์ดจะกลับมาเป็นโค้ชลิเวอร์พูลหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะแต่ถ้ากลับมามันจะเป็นอะไรที่ในฐานะของแฟนบอลมันจะรู้สึกแบบตื่นเต้นอ่ะใครเป็นบ้างนะแล้วไม่ใช่แค่เจอร์ราร์ดนะฮะเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห คนที่มาฝึกซ้อมกันเนี่ยที่สนามแอฟซ่าเทนนิสเซ็นเตอร์เลยมีแต่คนคุ้นหน้าคุ้นตาเดี๋ยวผมจะ เราไปดูกันนะฮะนี่ฮะ ใครบ้างจำใครได้บ้างก็ดูกันเอาฮะมีเจมี่คาราเกอร์มีออเรริโอ ฟาบิโอออเรริโอ มีแม็กซี่โรลิเกสนะฮะอันนี้ ตั้งเพิ่งเคยเห็นมาแล้วเนี่ยแม็กซี่โรลิเกสนี่ก็ได้แชมป์ลีกครับกับเราด้วย เดิร์กเขาโคเซ่เอลิเก้นะ แล้วก็มีอีกหลายคนที่บางทีผมจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยมีซามี่ฮูเปียนี่เดินผ่านกล้องนะ นี่ให้ดูเป็นภาพนิ่งตอนที่เดินมากินน้ำกันเอ้ยเป็นภาพวิดีโอ นะฮะ แล้วก็มีเป็นภาพนิ่งด้วยฮะนี่ ให้เห็นกันไปหมดเลยครับว่าโอ้โหใครเป็นใครนะฮะ เหล่านี้ทั้งหมดเหล่านี้เดี๋ยวจะลงเล่นในเกมคืนนี้4 ทุ่มนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะนี่เจมี่คาราเกอร์นะครับ ซามี่ฮูเปีย เดิร์กเขานี่แก่ไปเยอะเลยนะ แบบ มิสเตอร์ดูราเซลของเรานะ ค่อนข้างแบบว่าเปลี่ยนไปเยอะแต่แม็กซี่โรดิเกสไม่เปลี่ยนเลยว่ะหน้าเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะฮะแม็กซี่โรดิเกสเนี่ย จอมยิงประตูแบบจอมแบบเนียนๆเข้าไปยิงแบบหายตัวเข้าไปยิงนะหาตำแหน่งในกรอบเขตโทษดีมากอ่ะก็ประมาณนี้คืนนี้นะครับ59 บาทลองไปดูในเพจของ Liverpool FC นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคนบอกบารอสเหรอโอเว่นมาไหมเหมือนไม่เห็นนะไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า มิรานบารอสแพทริกแบเกอร์เนี่ยหลายๆคนจำได้นะ หลายๆคนที่ทุกคนคิดถึงคืนนี้เพื่อนๆจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งในสีเสื้อลิเวอร์พูลนะครับ เจสันแมคคาเทียนะแมคก้าก็มาฮามันไปไหนไม่รู้ดิเดี๋ยวรอดูในคืนนี้นะฮะ โอเคมาดูกันที่พอจอยดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องอนาคตในช่วงซัมเมอร์นี้ เกี่ยวกับเรื่องแผนงานเกี่ยวกับเรื่องทิศทางแล้วกันในช่วงซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอันเดิมเลยฮะที่พอจอยไปให้สัมภาษณ์ใน YouTube ของ Kenny Seven Right Chat นะฮะ ก็ เมื่อวานนี้เอาส่วนหนึ่งมาบอกแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับซาร่าแต่ว่าวันนี้ เอาเรื่องอื่นๆมาฝากเพิ่มเติมคือเพราะว่าเขาคุยกันเป็น ชั่วโมงอ่ะมันมีเรื่องอื่นๆด้วยเราก็เก็บตกกันหน่อยนะครับ เริ่มแรกเรามาดูกันที่อันนี้ดีกว่านะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับ นี่ฮะ ซาร่ามาเน่ฟิมิโน่3คนนี้ เกี่ยวกับเรื่องการคุยสัญญาเนี่ยมีโอกาสที่จะลากยาวหรือไม่เนี่ย พอจอยบอกว่า เขาไม่แปลกใจนะเขาจะไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดว่าการเจรจาของทั้งซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยสัญญาใหม่เนี่ยอาจจะลากยาวไปถึงซีซั่นหน้าเลยด้วยซ้ำแบบ อาจจะระหว่างซีซั่นกรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาอาจจะลากยาวแบบนั้นเลยด้วยซ้ำเพราะเราเห็นมาแล้วในดีลของ ในแง่ของเอมเรชาน จีนี่ไวนาดุมนะครับ สองคนนี้ก็มีการเจรจากันเพิ่มเติมในช่วงระหว่างซีซั่นหน้าด้วย นะแต่อย่างไรก็ตาม พอจอยบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมักมีแผนด่วนแผนฉุกเฉินอยู่เสมอ ต่อให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจะขายในซัมเมอร์นี้หรือจะไปคุยกันต่อและเสียฟรีในซัมเมอร์ 2023 จะรอเสียฟรีซัมเมอร์ 2023 ก็ตามจะเป็นแบบไหนก็ตามลิเวอร์พูลจะมีแผน ฉุกเฉินเสมอหลุยส์ ดิอาซคือ perfect example of this หลุยส์ ดิอาซคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ก็คือ เนี่ยไอการที่เราเซ็นหลุยส์ ดิอาซเข้ามามันคือการแผนล่วงหน้าแล้ว ลิเวอร์พูลมีแผนล่วงหน้ามีแผนฉุกเฉินที่พร้อมจะทำเสมอไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับโมซาลาห์ซาดิโอมาเน่แล้วก็โรเบโตฟิมิโนที่ในซัมเมอร์นี้จะเหลือสัญญาคนละ1ปี ทั้ง3คนก็ตาม อันนี้คืออย่างแรกนะฮะที่ทางพอจอยบอกนะฮะ พอจอยคนขวาเนี่ยก็ยังมีพูดถึงเรื่องถูกถามถึงเรื่องว่าแล้วแผนในซัมเมอร์ล่ะเป็นยังไงอีกแบบพวกการซื้อตัวการขายตัวอะไรแบบนี้เป็นยังไงบ้าง พอจอยบอกว่าเมื่อเรามองดูไปที่ขุมกำลังในชุดปัจจุบัน เราจะเห็นว่า ลิเวอร์พูลไม่ได้มีจุดอ่อนเยอะจุดอ่อนมีแค่นิดเดียวเหมือนกับเริ่มแข็งแกร่งขึ้นทั้งขุมกำลังตัวจริงสำรองเริ่มดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ ดังนั้นเนี่ย I don't think นะครับผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็น major incoming this summer เราไม่น่าที่จะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงหรือการซื้อตัวอะไรที่โคมคามโคมคามอ่ะหรือโอ้โหเข้ามาเป็น 5-6 คนเป็น10 คนหรืออะไรแบบคงไม่ได้เห็นเข้ามาเยอะ คงไม่ใช่การซื้อทีมซื้อตัวแบบโป้งป้างโป้งป้างเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น แม้ว่าทุกอย่างแต่ point สำคัญนะครับทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับว่า depend on maybe outgoing ขึ้นอยู่กับขาออก ใครออกไปบ้าง ใครออกไปบ้างก็ต้องมีการซื้อมาทดแทนอันนี้คือ point สำคัญ เราลองมานึกดูซิไอ้คำพูดว่าใครออกไปบ้างมันถึงจะมีการซื้อทดแทน อันนี้คือ point สำคัญก็คือเราลองนึกดูกองกลางออกเลตแชมเบอร์เลน ออกเลดแชมเบอร์เลนแล้วก็ใครนะ ทำไมผมลืมชื่อวะเนี่ย นาบีเกต้าโอ้ทำไมนึกถึงเกต้ายากจัง <laughs> นาบีเกต้ากับออกเลดแชมเบอร์เลนสัญญาเหลือคนละปี เจมมิลเนอร์สัญญากำลังจะหมดแล้วก็ ยังไม่มีท่าทีว่ามิลเนอร์จะยอมต่อสัญญาไหม3คนและกองกลางที่มีโอกาสที่อาจจะถูกใครขายไปบ้างปล่อยออกไปบ้างเห็นไหมมันก็อาจจะมีกองกลางเข้ามาไงอย่างที่ผมพูดว่าอย่างน้อย1คนนะเพื่อนๆ ผมเคยบอกไปแล้วว่ากองกลางเชื่อว่าจะมีเซ็นอย่างน้อย1คน แต่ส่วนตัวรุกเนี่ยอาจจะเป็นการเสริมแบบเอามาแทนสำรองไหมเพราะว่าโอริกี้เนี่ยไปแน่ๆหนึ่ง หมดสัญญาย้ายแบบแยกทางและยังมีคนอื่นที่อนาคตไม่แน่นอนเช่นซาร่ามาเน่ฟิมิโน่นี่แหละเราก็ไม่รู้จะยังไงมินามิโนะอีกเนี่ย ถ้าเกิดมีใครย้ายออกมันก็จะมีการย้ายเข้าซึ่งมันมีดีลไอ้นี่ไงของฟาบิโอคาวาโยก็น่าจะเอาเข้ามา1คน แล้วก็จะมีใครอีกไหมอันนี้ก็ไม่ทราบมันจะเป็นแบบประมาณนี้แหละมีใครย้ายออกก็จะมีคนย้ายมาแทน นี่คือแผนหรือว่าทิศทางในซัมเมอร์ที่พอจอยบอกนะครับก็น่าจะเห็นภาพชัดอยู่นะฮะ โอเค พอจอยยังพูดถึงเรื่องจูดเบลลิงแฮมด้วยฮะก็ถูกถามว่าแล้วมีโอกาสบ้างไหมสำหรับลิเวอร์พูลมาฟังพอจอยพูดถึงจูดเบลลิงแฮมกันนะครับพอจอยบอกว่า จูดเบลลิงแฮมเนี่ยนะ มีหลายสโมสรให้ความสนใจมากๆแต่ปัญหาที่เป็นปัญหาโคตรหลักเลยคือเรื่องของค่าตัวอย่างที่เป็นข่าวเลยดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวเอาไว้อย่างต่ำ100ล้านปอนด์ โคตรแพงนะฮะซึ่งด้วยค่าตัวนี้ ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะมีทีมใดไปซื้อได้100ล้านปอนด์อ่ะเด็ก18ปีอ่ะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ลิเวอร์พูลถามว่าสนใจไหมสนใจแต่มันเป็นอะไรที่ซับซ้อน แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ สถานการณ์ของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์คือดอร์ทมุนด์เนี่ย พร้อมปล่อยฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วโดยปกติดอร์ทมุนด์จะไม่ปล่อยผู้เล่นตัวหลักพร้อมกัน2ตัวปกติจะปล่อยแค่ one player per season หรือขายแค่1คนต่อ1ซีซั่นก็คือถ้าขายฮาแลนด์แล้วก็ไม่น่าที่จะขายจูดเบลลิงแฮมด้วยพวกเขาจะไม่มาเสีย2ตัวพร้อมกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากในช่วงซัมเมอร์นี้ นะครับ ทั้งเรื่องค่าตัวและเรื่องดอร์ทมุนด์เองก็ไม่น่าจะปล่อยด้วยอันนี้ก็ชัดเจนฮะสำหรับคนที่หวังจูดเบลลิงแฮมนะครับ ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นเลยเพราะดอร์ทมุนด์ไม่ขาย2ตัวอันนี้คือ keyword หลักอีกอันหนึ่ง นะมีคนบอกว่าร้อยล้านเนี่ยเรือใบจองแต่ว่าอย่างที่บอกไงฮะถ้าเรือใบไปซื้อฮาแลนด์แล้วเขาก็ไม่น่าที่จะปล่อยเบลลิงแฮมด้วย2ตัวเข้าใจไหมฮะคุณอากิโตะนะครับดอร์ทมุนด์เขาพร้อมขายก็จริงแต่เขาจะไม่ขายหลายตัวพร้อมกันเขาจะขายแค่ซัมเมอร์ละตัวเท่าที่เราสังเกตกันมาตลอดนะฮะ ทีเนี้ยถ้าจะพูดถึงคนที่ค่าตัวถูกกว่าผมว่าน่าจะเป็นคนนี้ประมาณ50ล้าน ก็คือออริยองชูอาเมนี่นะครับกองกลางตัวเก่งของโมนาโกนะครับ คนนี้ก็อายุยังไม่เยอะ22ปีแล้วก็ โอ้โหทีมชาติชุดใหญ่ติดทีมชาติชุดใหญ่ฝรั่งเศสไปแล้วแล้วดูผลงานนะยอดเยี่ยมมาก ล่าสุดนี้ก็เพิ่งยิงในเกมที่เจอกับไอวอรี่โคสต์ด้วยโขกเข้าไปแล้วก็ผลงานสุดยอดมากทั้งเลี้ยงผ่านทั้งเกมรับเกมรุกครบเครื่อง นะมันไม่แปลกเลยที่คนนี้ไอชูอาเมนี่เนี่ยมันจะได้รับความสนใจจากทีมทั่วยุโรปเลยนะ นะครับอ่ะ ยังมีเรื่องอื่นๆมาฝากเพิ่มเติมอีกนะครับขอพักเบรกสักครู่หนึ่งไปฟัง ผู้สนับสนุนใจดีของรายการโค้ชแอคกันก่อนนะครับก็ Suzuki นะครับ Super Surprise Deal ดีลดีๆนะครับที่มีจนถึงวันที่30เมษายนเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อนสูงสุด10เดือนหรือว่าจะเลือกรับเป็นขับรถฟรี120วันแล้วค่อยผ่อนก็ได้หรือว่าจะเป็นส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง 50,000 บาทถ้าออกเป็นรุ่นเซียสหรือว่ารุ่นสวิฟนะครับจะมีบัตรเติมน้ำมันให้ 3,000 บาทด้วยนะครับ สนใจนะครับลองไปสอบถามที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับทุกรุ่นเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยรวมไปถึงเรียวแฟนนะครับมี2แพ็กเกจใหม่มาฝากกันนะครับใครอยากไปดูนัดชิงอันนี้ก็ต้องลองไปจับจองกันก่อนนะครับคือยังไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะเข้าชิงไหมแต่ถ้าชิงเนี่ยเกิน 300,000 แน่แต่ว่าต้องรีบจับจองนะฮะส่วนใครที่อยากไปดูเกมแดงเดือด ก็ดูได้เช่นกันลองสอบถามนะครับไปที่แอดไลน์นะครับของเรียวแฟน789นะฮะเห็นไหมเรียวแฟน789แอดไลน์ไปหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับตามที่เห็นในภาพหรือไปที่เพจของเรียวแฟนไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยทัวร์ดูบอลกับทางเรียวแฟนนะครับ โอเค พอจอยเมื่อสักครู่นี้ยังมีการพูดถึงแอนดี้โรเบอร์สันด้วยว่าโรเบอร์สันเนี่ยเป็น เขาเรียกว่า ผู้นำในห้องแต่งตัวคนใหม่อีกคนหนึ่ง พอจอยบอกว่านับตั้งแต่ไวนาดุมย้ายออกไปเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็คือแอนดี้โรเบอร์สันที่ยกระดับความเป็นผู้นำของตัวเองขึ้นมาในซีซั่นนี้ เขาจอยอยู่เขาเข้าร่วมเป็นหนึ่งในกลุ่มกัปตันทีมของเรา อย่างที่เคยพูดไปฮะว่ามันจะมีเฮนโดกัปตันเบอร์1มิลเนอร์กัปตันเบอร์2ฟันไดกัปตันเบอร์3แล้วก็ลองลงมาก็จะมีพวกอาริซงเบเกอร์แอนดี้โรเบอร์สันเทรนต์อาโนพวกนี้จะอยู่ในแก๊งกัปตันของเรา นะโอเคไล่ลำดับประมาณนี้ มาดูกันที่อันนี้กันบ้างนะฮะกาบี้นะฮะที่หลายๆคนก็มีถามเข้ามาแล้วกาบี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสบ้างไหมก็คือมันมีข่าวแหละแต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะทำให้เราดับเทียนนะฮะ ดับเทียนไปได้แล้วเพราะว่าล่าสุด Sky Sport นะครับสื่อดังของอังกฤษยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนในการซื้อตัวกาบี้นะครับคือปฏิเสธสื่อสเปนเลยก่อนหน้านี้สื่อสเปนมาอ้างกาบี้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหยื่นค่าเหนื่อยเข้าไปจะตัดหน้าบาซ่าอะไรแบบว่า ยื่นค่าเหนื่อยเกทับบาซ่าคือบาซ่ากำลังพยายามต่อสัญญากาบี้ไงแต่ Sky Sport บอกเลยว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนซื้อกาบี้ผมก็ว่าแบบนั้นแหละนะฮะ อีฟบิซูม่าครับมีข่าวจาก 90 มิลนะแล้วก็รายงานโดยนักข่าวสายตลาดอย่างแกรมไบรลี่นะครับ เขาบอกว่า บิซูม่าเนี่ยได้มีการแจ้งกับไบรตันแล้วว่าเขาอยากย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่ไบรตันเองก็รู้สึกว่าไม่น่าจะขวางนักเตะได้นะครับนักเตะเนี่ยในซัมเมอร์นี้จะเหลือสัญญาเพียงแค่1ปีเท่านั้น อารมณ์เหมือนซาร่านะครับนักเตะอารมณ์เหมือนซาร่าเลยสัญญาจะเหลือปีเดียว ก็ ไบรตันพร้อมปล่อยในราคาที่เหมาะสม ในราคาที่ ดูแล้วพอปล่อยได้กับสัญญา1ปีซึ่งเราก็ไม่รู้นะเขาตั้งค่าตัวไว้เท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยทีมที่สนใจเนี่ยเขาบอกว่ามีหลายทีมเลยแมนยูไนเต็ดก็อยากได้กองกลางตัวรับอาร์เซนอลก็อยากได้ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลเองก็จับตาดูสถานการณ์อยู่เห็นไหมนี่ เขาบอกนะแล้วก็โมนาโกครับ อยากได้คนไปแทนชูอาเมนี่เพราะว่าชูอาเมนี่อาจจะย้ายในซัมเมอร์นี้เหมือนกันก็ถ้าเสียชูอาเมนี่ก็อาจจะเอาบิซูม่าไปแทนที่อะไรแบบนี้มันก็มีข่าว ประมาณ 3 4 5 ทีม ทึกเทืองนี้สำหรับบิซูม่าจริงๆผมเคยได้ยินข่าวมาแมนซิตี้ก็สนใจด้วยเหมือนกันเนื้อหอมนะฮะแล้วก็ถ้าสัญญาปีนึงเนี่ยผมว่าบิซูม่าเนี่ยราคาไม่น่าแพง สำหรับกองกลางตัวรับคนนี้ สัญญาปีเดียวน่าจะ ผมเดานะไม่น่าเกิน30ล้าน ถ้าสัญญาเหลือปีเดียวครับ ไบรตันน่าจะโก่งไม่ได้เยอะแล้ว นะก็ตามนั้นฮะทิ้งท้ายมาดูเทรนต์อาร์โนกันดีกว่านะครับก็ใน IG Story ครับเขาก็อัพ
Done a graveyard shift last night, woke up today and got straight back to it.
ความคืบหน้าของเขานะ กำลังฟื้นฟู
Took me a L, no problem, I got on my grind, got straight back to it.
ร่างกายอยู่ที่ดูไบ นะฮะปั่นจักรยานครับ
Had to handle a call in a minute.
ปั่นจักรยาน
Look, we all go through hard.
ปั่นเข้าไป นะฮะแล้วก็เหมือนจะเริ่มซ้อมบนพื้นหญ้าได้แล้วด้วยอันนี้เป็นข่าวดีครับเริ่มซ้อมวิ่งซิก
I'm here today with Ian.
แซกบนพื้นหญ้า อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีของเราจริงๆที่เทรนต์อาร์โน น่าจะกลับมาในช่วงต้นเดือนที่จะถึงนี้ทันช่วยลิเวอร์พูลในช่วงโปรแกรมหนักได้นะฮะอันนี้เป็นข่าวดีนะครับสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับเดี๋ยวเรามาทำการอ่านคอมเมนต์กันนะครับ